ฮานอยและกรุงเทพมหานคร การจราจรเมืองหลวงใครวุ่นวายกว่ากัน ฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม กรุงเทพเมืองหลวงของไทย สองเมืองนี้มีอะไรเหมือนกันมากกว่าที่คุณคิด โดยเฉพาะเรื่องการจราจรที่หลายคนบอกว่าจะวุ่นวายอะไรกันขนาดนั้น แล้วแบบนี้เมืองไหนวุ่นวายกว่ากันแน่ เรามาเปรียบเทียบกันในแต่ละเรื่องกันเลยครับ เริ่มต้นที่ 1 จำนวนประชากรและรถ เริ่มกันที่จำนวนคนก่อนเลย ฮานอยมีประชากรประมาณ 8.5 ล้านคน กรุงเทพมีประชากรประมาณ 10-11 ล้านคน ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ ฮานอยมีมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนกว่า 7 ล้านคัน ขณะที่กรุงเทพมหานครมีมอเตอร์ไซค์แค่ราวๆ 3.5 ล้านคัน แปลว่าคนเวียดนามแทบจะขี่มอเตอร์ไซค์กันทุกคนเลยนะครับ 2. สภาพถนน กรุงเทพมีถนนใหญ่ ทางด่วนและรถไฟฟ้าหลายสาย แต่ก็ยังเจอรถติดทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเย็น ส่วนฮานอย ถนนค่อนข้างแคบ มีตรอกซอกซอยเยอะ และรถส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ ปริมาณเยอะแต่เคลื่อนไหวได้เรื่อยๆ เพราะมอเตอร์ไซค์เบียดกันไปแบบน้ำไหลได้ 3. สไตล์การขับรถ คนไทยส่วนมากขับรถตามกฎ อย่างน้อยก็พยายามนะ แต่คนเวียดนามใช้สัญชาตญาณล้วนๆ ใครจะเลี้ยวก็เลี้ยว ใครจะวิ่งสวนก็สวน ทุกอย่างคือการอ่านเกมบนถนน ถ้าคุณเป็นคนข้ามถนน แค่เดินตรงๆ มอเตอร์ไซค์จะหลบคุณเอง 4. ขนส่งสาธารณะ กรุงเทพมหานครเริ่มมีรถไฟฟ้าครอบคลุมมากขึ้น แต่ก็ยังแพงและไม่เชื่อมทุกจุด ฮานอยเริ่มมีรถไฟฟ้าบ้าง แต่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ประชาชนยังต้องพึ่งมอเตอร์ไซค์เป็นหลัก เพราะมันถูกกว่า ยืดหยุ่นกว่า และจอดที่ไหนก็ได้ 5. อุบัติเหตุและความปลอดภัย ในแง่ของความปลอดภัย กรุงเทพมหานครมีอุบัติเหตุทางถนนประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ครั้งต่อปี ฮานอยอยู่ที่ราวๆ 6,000 ถึง 8,000 ครั้งต่อปี อาจดูเหมือนน้อยกว่า แต่ถ้าดูตามความวุ่นวายต้องยอมรับว่าฮานอยขี่กันเทพมากๆ ถึงจะไม่ค่อยชนกันก็ตาม สุดท้ายฮานอยกับกรุงเทพมหานครต่างก็เป็นการจราจรที่วุ่นวาย แต่รูปแบบความวุ่นวายต่างกัน กรุงเทพวุ่นเพราะรถเยอะ ถนนตัน คนใจร้อน ฮานอยวุ่นเพราะมอเตอร์ไซค์ล้น ขับอิสระไม่มีระบบ จะบอกว่าใครวุ่นวายกว่ากันคงแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับ แต่ถ้าคุณไปสองเมืองนี้เตรียมใจได้เลย การข้ามถนนคือภารกิจที่ต้องกล้าๆ